พูดเรื่องความสัมพันธ์ มีกับวีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตอนทำเราไม่ได้คิดเรื่องงานแบบนี้มาก่อนแต่พอตอนจะแสดงเราก็พยายามจะทำความเข้าใจว่า ไอ้ที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไรและอะไรคือผลที่เราได้รับจากมันเหมือนกับสรุปความหมายว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง เรากับลูกศิษย์ตัวเรากับคนอื่นด้วยเราแยกออกจากกันไม่ได้จากประสบการณ์ที่เราเฝ้าสังเกตดูเด็กที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยจบมาก็ไม่มีงานทำหรือว่าไม่มีที่แสดงออกหรือขาดความมั่นใจที่จะทำงานศิลปะต่อหรืออะไรแบบนี้มันจะมีปัญหานี้มาเยอะมากรวมถึงสมัยเราเป็นเด็กด้วยแต่ผมก็จะมีความผูกพันกับพวกลูกศิษย์พวกนี้เยอะ โดยเฉพาะลูกศิษย์ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะอยู่ในสังคมยากการทำงานมันก็อยู่ยาก ในฐานะที่จะเป็นศิลปินใช่ไหมยิ่งจบใหม่ๆเนี่ยความผูกพันตัวนี้มันก็ทำให้เราเห็นตัวเขาตัวเราใจเขาใจเราตอนเจอยังไงครั้งแรกเนี่ยเขาก็เกิดสภาวะแบบนั้นก็ไม่มีทางออกเหมือนกับว่าต้องการที่ปรึกษาหรือต้องการเพื่อนต้องการ อาชีพ ต้องการการ support อะไรเงี้ยคือเขามีความสามารถสูงเนาะเป็นเด็กที่เรียนดีแล้วก็เป็นงานเป็นศิลปินวิธีคิดเขาอะไรค่อนข้างจะเป็นตัวของตัวเองมากแล้วเขาไม่ค่อย compromise กับโลก คือไม่ compromise กับอะไรเลยนะเขาก็เลยอยู่ยาก เราก็เข้าใจว่าเขามีปัญหาทางนี้แล้วก็เราก็รู้สึกว่าผูกพันเหมือนกับว่าเราเห็นศักยภาพเขาว่าเขามีความสามารถสูงแต่ผมก็ไม่รู้จะหางานอะไรให้มันทำคือมันมีทักษะเรื่องทำเปเปอร์มาเช่ผมก็เลยบอกถ้างั้นอยู่ก็ปั้น เปเปอร์มาเช่ไปแล้วผมก็นึกถึงงานเก่าที่ผมเคยทำ Problem is Strong ตอนนั้นเนี่ยผมทำเองที่ชุดนั้นนะผมปั้นเองแล้วผมก็เลยกะว่าผมจะสอนเทคนิคนี้ให้เขาเผื่อเขาจะพัฒนาเป็นงานเป็นอาชีพของเขาแล้วก็เรื่องราวมันก็เริ่มจากบทสนทนาที่ผมมองชีวิตเขาเงี้ยรูปแรกข้างบนเนี้ยก็เป็น dialogue เหมือนกับว่าวันหนึ่ง เขามาทำงานแล้วผมก็จะดูว่าประสบการณ์ที่เราเกิดขึ้นเกิดอะไรบ้างแล้วผมก็จะมา drawing ไอเดียก็คือต้องการที่จะให้เขามีเวลา อยู่กับการทำงานเพื่อให้คาดเวลาไม่ให้เขาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ทำเกือบปีกว่ามั้งก็ไม่ได้ไปเร่งเขาว่าต้องวันต้องเสร็จกี่ชิ้นอะไรเงี้ยก็ปล่อยเขาเพื่อให้เขามีสังคมที่สตูดิโอผมก็จะมีเด็กคนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือที่มาก่อน
ทำก็ยังไม่ได้คิดอะไรครับ ก็ทำงานร่วมกับอาจารย์ไปอย่างเงี้ยครับคืออาจารย์วาดมาแล้วก็ให้ผมปั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจแต่ว่าคือเท่าที่ทราบจากแกคือแก
อืม
จะแสดงอยู่แล้วอะครับ ครับ
อ๋อค่ะ
ตั้งใจว่าจะทำแสดง มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แกอยากได้ที่อย่างที่แกอยากได้หมายถึงว่า เป็นแบบ realistic หน่อยอะไรเงี้ยแต่ผมบางทีผมก็ทำแบบเป็น feel ของผมว่าผมอยากทำแบบนี้ผมก็ทำแบบนี้อะไรเงี้ยประทับใจก็ ดื่มชาไม่พูด ปกติผมทำกระดาษนะครับทำเป็นกระดาษ handmade นะครับไม่ได้มาปั้นไม่ได้เอามาทำอย่างอื่นไม่ได้แตกต่างมากครับ
อืม
แค่ขั้นตอนมันเหมือนจากสองมิติมาเป็นสามมิติอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะอืม
ถ้าเข้าใจโครงสร้างทั่วไปก็น่าจะทำได้อยู่แล้วตอนนี้หยุดทำไปสักพักแล้วครับ ครับขอบคุณมากครับที่ อยู่ช่วยเหลือมาตลอดครับ ครับ
การทำศิลปะมันก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจชีวิตเข้าใจความงามความจริงความดี ธรรมชาติทั้งหมดด้วย ไม่ใช่ว่าเราทำงานได้ดีแต่ตัวเรายิ่งแย่ลงหรืออะไรเงี้ย การเข้าใจชีวิตหรือเข้าใจคนอื่นยิ่งน้อยลงยิ่งเห็นแก่ตัวมากขึ้นยิ่งทำเพื่ออีโก้อย่างเงี้ยผมว่ามันก็ผิด นะการทำศิลปะเนี่ยมันเราไม่ใช่สร้าง object นะเราสร้างคุณค่าในตัวเราด้วย
มันจะยกระดับตัวเราเองด้วย
ใช่ พัฒนาแล้วผมว่าศิลปะเนี่ยมันมาถึงจุดตรงนี้มันไม่ใช่ มันไม่แยกระหว่าง object กับตัวเราเหมือนกับชุดนี้ผมก็พยายามที่จะ ให้การพัฒนาการของการสร้างงานหรือ process ที่ผมมีปฏิสัมพันธ์กับอย่างไรให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเขาเองด้วยให้เขาไม่ใช่เป็นโรคซึมเศร้าหรือให้เขามีสังคมและเข้าใจและการทำงานด้วยกันเนี่ยผมก็จะเอาหนังสือบางทีอะไรดีๆที่ผมอ่านแล้วก็ให้เขาไปอ่าน แล้วก็เอามาคุยกันนะปั้นแล้วก็มานั่งถกกันว่าไอ้อ่านอะไรคิดอะไรรูปนี้ปั้นอะไรอาจารย์ทำไมเขียนดออิ่งนี้ก็เราก็ถกกันเพื่อให้เขาเรียนรู้ว่าผมคิดอะไรไม่ใช่ให้เขาเรียนรู้แค่เทคนิคทำงานให้ผมดีขึ้นเหมือนขึ้นเก่งขึ้นเร็วขึ้นราคาค่าแรงถูกลงไม่ใช่แต่ทำไงให้เขาเนี่ยเข้าใจและเขาเข้าใจชีวิตอยู่กับคนอื่นได้ คืออันนี้คือ process ทั้งหมดเลยที่เราพยายามทำ แต่มันก็เป็นบทที่เรียนรู้แล้วก็ทำให้เราเข้าใจ การ communicate กับลูกศิษย์มากขึ้นแล้วเราก็เข้าใจว่าจริงๆเราก็ไม่ ได้ถูกผมถึงให้เกียรติเขาว่างานนี้จริงๆมันก็ไม่ใช่งานผมคนเดียวเพราะว่าถ้าไม่มี subject ไม่มีตัวเขาเนี่ยไม่มีเรื่องราวของเขาเนี่ย มันก็ไม่ผมก็ไม่อยากทำชุดนี้เพราะผมเนี่ยคือผมเป็นคนไม่ทำงานย้อนหลังไงเพราะว่าผมไม่ทำศิลปะเพื่อขายผมทำเพื่อเรียนรู้เพื่อเข้าใจ ว่าประสบการณ์ตอนนี้ผมสนใจเรื่องอะไรแล้วผมอยากจะเข้าใจมันผ่านกระบวนการศิลปะธรรมศิลปะวัฒนธรรมต่างๆรอบตัวผม และงานชิ้นนี้สำหรับผมมันเป็น step ที่เรียนรู้มากอันหนึ่งมันทำให้ผมเข้าใจ การที่เราทำงานร่วมกับคนอื่นอะไรเงี้ยจากประสบการณ์ที่เขา reaction กับผมด้วยกับอะไรเงี้ยมันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องใจกว้างกว่านี้ต้องพัฒนาอะไรหลายๆด้านอันนี้เป็นเรื่อง subjective เป็นเรื่องข้างในนะ ซึ่งบางทีก็ไม่อยากพูดมากเพราะแม้มันเหมือนกับเอาความ ป่วยของเขามาขายอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่ใช่แต่ก็อยากให้มันเป็นการเป็นบทของ เป็นตัวอย่างของคนอื่น หรือของการทำงานให้กับคนทั่วไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมก็อยากเป็นกำลังใจให้กับเด็กรุ่นใหม่ทุกคนแหละพวกลูกศิษย์หรือแม้แต่คนไม่รู้จักกันเพราะว่ามันยากที่จะเป็นศิลปินโดย มีเสรีภาพแล้วก็สามารถอยู่ได้แล้วให้คนอื่น เข้าใจและ support เนี่ยผมว่ามันยากมากถ้าคุณทำได้ก็คือโชคดีแล้วก็อยากให้รักษาโอกาส จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายทาง body นะที่ทำแต่มันเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วมันก็เป็นชิ้นแรกที่เขาเริ่มที่จะนำเสนอความคิดของเขาเอง วันหนึ่งเขาบอกผมว่าเขาไปฟังไอ้เชลโลแล้วเขาชอบมากเลยเขาบอกว่าเขาขอผมปั้นรูปผู้หญิง ทำเชลโลได้ไหมผมบอกเหตุผลคืออะไรเขาบอกว่าเสียงมันเพราะมากอาจารย์มันไม่มีสูงไม่มีต่ำมันกลางๆแล้วมันเนี่ยวิถีชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วผมก็บอกมึงอยากปั้นก็ปั้นดิ แล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นชิ้นสุดท้ายอย่างวันนี้เปิดงานเนี่ยผมก็อยากจะให้เขาได้ยินเสียง ที่ไม่สูงไม่ต่ำคือผมอยากให้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เราทำงานด้วยกันแล้วก็